บุญยฤทธิ์กัลยากัลยาณมิตรนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายนะฮะสวัสดีครับท่านปลัดครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านปลัดคะ
สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้ชาวบ้านแตกตื่นมากเลยค่ะ
ครับ
ไปซื้อของมาตุนไว้อะค่ะ ท่านปลัดคะ
อ๋อเอ่อผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ไม่ไม่มีความจำเป็นต้องแตกตื่นอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราเรา รับทราบสถานการณ์แล้วก็ติดตามอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็เชิญพวกกลุ่มผู้ผลิตต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคหรือบริโภคสมาคมต่างๆที่เกี่ยวข้องกลุ่มผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูปผู้ประกอบการข้าวถุงผู้เลี้ยงไก่ผู้เลี้ยงหมูนะครับแล้วก็ผู้ผลิตต่างๆบริษัทใหญ่ๆที่เป็นผู้ผลิตสินค้าอุปโภคเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เราเชิญมาหมดเลยวันนั้นมีการประชุมกันเนี่ยทั้งหมดจาก สี่สิบห้าสิบ ราย
อ๋อ
แล้วก็ เราประชุมกันแล้วเนี่ยทุกคนยืนยันตรงกันนะครับว่า
ค่ะ
ไม่มีทางขาดแคลน
อืม
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตอาหารส่งออกเราเป็นครัวของโลก
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารเนี่ยประเทศไทยไม่มีวันขาดแคลนเด็ดขาดนะครับ
อืมนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือเป็นอาหารสำเร็จรูปปลากระป๋องเราก็เป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ของโลก
ครับ
นะครับบะหมี่สำเร็จรูปเราก็เป็นผู้ผลิต ส่งออกรายใหญ่ของโลกยิ่งข้าวนี่ไม่ต้องห่วง
ครับ
ค่ะ
เรามีข้าวเหลือส่งออกปีหนึ่งประมาณเกือบสิบล้านตันทุกปีเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ครับก็ยังเพียงพอกับความต้องการในประเทศทั้งนั้นนะครับ
อืม ครับ
อ่า
และที่สำคัญก็คือ วันนั้นที่เราคุยกันเนี่ย พวกกลุ่มผู้ผลิตสินค้าประเภทคอน sumer หรือสินค้าอุปโภคทั่วไปเนี่ยนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับนี่เป็นบางตัวอย่างแต่ก็เป็นที่เราคุ้นเคยกันดีไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสหพัฒน์ยูนิลิเวอร์
ค่ะ
เจริญโภคภัณฑ์นะครับจอห์นสันแอนด์จอห์นสันอะไรแบบเนี้ยรายใหญ่ๆทั้งนั้นแหละครับคือเขาบอกว่ากำลังการผลิตของเขาณเวลานี้เนี่ยเขายังสามารถเพิ่มกำลังการผลิตได้เพราะว่าสมมติมีอยู่ร้อยเนี่ยเขาปัจจุบันเนี่ยที่เขาภาวะปกติเขาใช้กำลังการผลิตประมาณแค่
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อ๋อ ยังไม่เต็ม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีความจำเป็นเนี่ยเขาสามารถเพิ่มได้อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์
ร้อย ค่ะ
ได้ทันทีเพราะฉะนั้นเรื่องภาวะการขาดแคลนสินค้า
ครับ
ไม่เกิดนะคะ
อุปโภคบริโภคเนี่ยไม่ไม่ต้องกังวลเลยครับประเทศไทยไม่มีวันขาดแคลนเด็ดขาด
ครับ ครับ ท่าน
อืม
ครับ
ปลัดครับในกรณีปกติไม่ขาดแคลนแต่ว่าในกรณีที่มีการตื่นแล้วไปกักตุนกันเนี่ยนะครับจะขาดไหมแล้วท่านปลัดอยากจะทำความเข้าใจว่าเอ๊ะมันทำไมจะต้องตื่นด้วยแล้วทำไมจะต้องไปกักตุนสินค้ากัน
ครับ ครับ อย่างอย่างที่เรียนแล้วนะฮะว่ามันไม่มีทางขาดแคลนเพราะว่า
อืม
เราเป็นประเทศผู้ผลิตนะครับเรามีวัตถุดิบใช้เองในในส่วนนี้เดี๋ยวสถานการณ์คนอาจจะไปเทียบเคียงกับหน้ากากอนามัยซึ่งอันนั้นเนี่ย
ครับ อ่า
วัตถุดิบในการผลิตเรานำเข้าเกือบหมด
ครับอืม
เพราะฉะนั้นเราไม่มีวัตถุดิบในการผลิตเองเราต้องนำเข้านะฮะอันนั้นกำลังการผลิตก็มีอยู่จำกัด
อืม
แต่ว่าถ้าเราพูดถึงสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยทุกอย่างเรามีวัตถุดิบเองหมดนะครับ
ค่ะ
ครับ
เรื่องอาหารเรื่องอะไรต่างๆเราเรา เราเพียงพอกับกับการใช้งานของเราเองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจะไม่เป็นสถานการณ์ที่เกิดการขาดแคลน
อ่า ค่ะ นะคะ ค่ะทีนี้
ทีนี้เอาผมยกตัวอย่างอย่างเช่นบางอย่างนะครับอย่างเช่นมีคนไปถ่ายรูปชั้นว่างเลยเรื่องของกระดาษทิชชู่
ครับ อืม
อืม
อะไรแบบนี้ว่าทำไมมันขาดไปไม่มีอยู่บนเชลฟ์นะฮะกรณีอย่างนี้เนี่ยวันนั้นที่คุยกันเราก็มีผู้ผลิตกระดาษทิชชู่มาด้วยเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงเลยกระดาษทิชชู่นี้รับรองประเทศไทยไม่มีวันขาดเพราะ
อืม
อืม
กระดาษเนี่ยเราผลิตได้เองในประเทศเรามีเยื่อไม้เรามีวัตถุดิบในการผลิตเยอะแยะแต่ว่าในบางครั้งบางคราวที่อาจจะเห็นว่ามันว่างไปจากชั้นแล้วก็คนก็ถ่ายรูปมาโพสต์ลงกันเนี่ยคือเขาบอกว่า
ครับ ครับ อ่า
สินค้าทิชชู่เนี่ยมันไม่เหมือนบะหมี่สำเร็จรูปเวลาวางเชลฟ์ทีมันวางได้เป็นร้อยใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่าสินค้ากระดาษทิชชู่เนี่ยมันมีแพ็คสี่แพ็คหกเพราะนั้นมันเป็นสินค้าที่ภาษานั้นเขาเรียกว่า bulky คือขนาดใหญ่
อืม
พอวางทีหนึ่งบน shelf เนี่ยมันอาจจะวางได้แค่สักยี่สิบ
ครับ
จังหวะใดจังหวะหนึ่งเกิดคนมาซื้อไป หมดปั๊บถ้าเขายังไม่เติม shelf มันก็จะว่างเพราะว่ามันมันวางทีหนึ่งได้ไม่เยอะนะฮะ
อื ม
ครับ
ค่ะ
มันก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้น
อ่า
ไม่ได้แปลว่าขาด
แล้วก็ข้อสำคัญที่สุดก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยเรื่องทิชชู่นี่ไม่ต้องแตกตื่นนะครับตอนนี้กำลังมีคนปั่นประเด็นเรื่องนี้อยู่เยอะ
เออเออ
คือประเทศไทยเนี่ยเราจะใช้ทิชชู่ไม่เหมือนกับในยุโรปนะฮะคือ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 ผมไม่ได้พูดเรื่องสกปรกนะครับแต่ว่าในยุโรปเนี่ยเขาใช้ทิชชู่ในห้องน้
ค่ะ ค่ะ
อืม
ำยุโรปเนี่ยคือไม่มีทิชชู่ไม่ได้
เออ
แต่ประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่พฤติกรรมมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นคือคือทิชชู่ไม่ใช่สินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีพของเรา
ใช่ ค่ะ
ครับ
พวกอาหารพวกอะไรอย่างนี้ยังยังสำคัญกว่าแต่ยังไงก็ตามแต่อาหารก็ไม่มีวันขาดแคลนนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับ
ทราบว่า
ก็เรียนให้ทราบครับ
ท่านปลัดเพิ่งจะประชุมกับท่านนายกเนาะ
ครับ คือพูดง่ายๆว่าที่เห็นเป็นว่างเป็นบางช่วงบางเวลาคือเขาเติมไม่ทันเพราะว่าคนไปซื้อกันเยอะๆแต่วันรุ่งขึ้นมัน
เติมไม่ทัน อืม
ใช่ครับ
ก็ต้องเต็มเพราะว่ามันปริมาณ supply มันเยอะอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะ
อืม
ถูกต้อง
ท่านท่านปลัดครับอ่ามันจะเป็นไปได้ไหมคือตอนนี้คนอาจจะกลัวว่าเอ๊ะจะห้ามออกจากเคหสถานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นถึงขั้นนั้นไหมคะ
ณเวลานี้ก็คือทางสาธารณสุขยืนยันนะครับว่าเรายังไม่ได้เข้าสู่ระยะที่สามเลย
อืม
นะฮะ
อืม
ถึงแม้จะเข้าสู่ระยะที่สามจริงๆก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีการประกาศแบบนั้น
อืม
นะครับเพราะว่าการประกาศแบบนั้นเนี่ยคือคงจะต้องคำนึงถึงอะไรหลายๆอย่างเมื่อ
อืม
ครับ
เช้านี้ก็มีการประชุม ศูนย์ศูนย์บัญชาการเนี่ยนะครับเรื่องนี้ที่ทำเนียบที่ท่านนายกเป็นประธานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านนายกเองท่านก็พูดในที่ประชุมว่าการที่จะ ควบคุมจำกัดอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องดูทุกด้าน
อืม
ท่านบอกแล้วว่าเรื่องของเศรษฐกิจสังคมเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยเพราะฉะนั้นคือ การที่จะประกาศอย่างนั้นก็คงเป็นเป็นเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งไม่ใช่กระทรวงพาณิชย์นะครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าจากการที่มีการประชุมคุยกันเมื่อเช้าเนี่ยผมคิดว่าก็คงชัดเจนว่า คงต้องดูเรื่องปัจจัยทุกๆอย่างก่อนที่จะทำอะไรแบบนั้นนะครับและณ
ครับ ครับ
ค่ะ
เวลานี้เนี่ยก็ยังไม่มีสถานการณ์ที่จะ
อืม
อยู่ตรงนั้นนะครับคง
ครับ
ค่ะ
คงจะยังไม่ต้องตื่นเต้นตื่นตระหนกกันกัน
ค่ะ
ครับ
เกินเกินสมควรนะครับครับ
ท่านปลัดครับเรื่องหน้ากากตอนนี้การบริหารหน้ากากในเข้าสู่ภาวะที่เกิดความสมดุลขึ้นบ้างหรือยังครับ
ที่ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่ากำลังการผลิตของเราเนี่ยคือจริงๆแล้วสำหรับ บุคลากรทางการแพทย์สำหรับสถานพยาบาลเนี่ย ตรงนี้เพียงพอแน่นอน
ครับ
นะฮะซึ่งเราก็พูดมาตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่า ความต้องการของพี่น้องประชาชนที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เลยมันทำให้ความต้องการของประชาชนเนี่ย เกินกว่ากำลังการผลิตที่มีอยู่ไว้มากผมยกตัวอย่างนะครับเมื่อ
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรามีตัวเลขกำลังการผลิตอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนตันเอ่อหนึ่งล้านสองแสนชิ้นต่อวันเฉลี่ย
ค่ะ
ครับ
นะฮะที่ผมผมพูดอยู่บ่อยๆ ประชาชนประชากรไทยเนี่ยมีอยู่หกสิบเจ็ดล้านคนนะครับถ้าเราเอาตัวนี้ลองหารดูก็คือแปลว่าเราจะมีหน้ากากหนึ่งชิ้นต่อประชาชนคนไทยห้าสิบห้าคน
ครับ อืม
นะฮะซึ่งหนึ่งชิ้นก็ต้องใช้หนึ่งวันด้วยมันไม่ใช่สบู่หรือยาสีฟันที่ ซื้อมาหลอดนึงก็ใช้เป็นเดือนเพราะฉะนั้นคือเทียบเคียงตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันถ้าประชาชนคนไทยทุกคนต้องการที่จะใช้หน้ากากอนามัยเนี่ยก็คือมันก็ไม่สามารถที่จะเพียงพอได้แต่สิ่งที่เราได้ทำอยู่แล้วก็ทำแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นก็คือว่าเราก็ได้
อืม ครับ
หารือกับโรงงานโรงผลิตทั้งหมดเนี่ยนะฮะว่า เราจะปรับเปลี่ยนลายการผลิตได้ไหมเช่นหน้ากากที่เขาเคยผลิตเป็นหน้ากากอุตสาหกรรมหรือเป็นกลุ่ม
อืม
เอ็น เก้าสิบห้า เรื่องอะไรก็ให้เทมาหรือปรับเปลี่ยนเครื่องปรับเปลี่ยนลายมาผลิตเป็นหน้ากากทางการแพทย์ให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับณวันนี้เนี่ยเราสามารถเพิ่มกำลังการผลิตได้อีกระดับหนึ่งแล้ว
ครับ อืม
นะฮะก็จะสามารถที่จะแจกจ่ายออกไปได้มากขึ้นแต่ถ้าถามว่าจะเพียงพอสำหรับประชาชนคนไทยในประเทศทั้งหกสิบล้านคน ห้าหกสิบล้านคนเนี่ยได้ไหมก็คือต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่ามันก็คงไม่สามารถที่จะ
อืม ค่ะ
เพียงพอได้ขนาดนั้นดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานก็เลยพยายามที่จะช่วยกันรณรงค์ในเรื่องหน้ากากผ้านะครับซึ่งก็เป็นความเพียงพอสำหรับพี่น้องประชาชนที่
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ป่วยนะครับในการ
ค่ะ
ครับ
ป้องกันเชื้อโรคในกรณีที่เข้าไปใน กลุ่มคนจำนวนมากหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
อืม
ค่ะ
ก็สามารถที่จะพิจารณาใช้ตรงนั้นได้ทาง
ใช้หน้ากากผ้านะคะ
ครับ
สาธารณสุขเขาก็ออกมา
อืม
ย้ำแล้วนะครับว่า หน้ากากเนี่ย น่าจะให้บุคลากรทางการแพทย์ก่อนเพราะนั่นคือแหล่งแพร่เชื้อ
อืม
ครับ
สำคัญ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าเรามีกำลังการผลิตอยู่อย่างจำกัดมีปริมาณอยู่จำกัด เราก็ต้องจัดสรรให้บุคลากรทางการแพทย์ก่อนเป็นลำดับแรกเพราะ
ค่ะ
ครับ
นั่นคือแหล่งควบคุมการแพร่เชื้อแต่ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนมีความต้องการสูงเนี่ย มันมันก็จะเกิดความความขาดแคลนในลักษณะนี้แหละครับ
ครับ
เอ๊ะตอนนี้นำเข้าจากจีนได้หรือยังคะเห็นว่าจีนเขาก็เริ่มคลี่คลายแล้ว
ครับก็จริงๆการนำเข้าเนี่ยเราเราสนับสนุนให้มีการนำเข้าอยู่แล้วครับการนำเข้าไม่เคยมีข้อจำกัดอะไรเลยนะครับเพียงแต่ว่า
ไม่ห้ามอืม
ผู้ที่นำเข้าเนี่ยภายใต้กฎหมายประกาศของคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการหรือกกรเนี่ย
ค่ะ
กำหนดว่าผู้นำเข้าเนี่ยจะต้องแจ้งปริมาณให้เราทราบด้วยเพื่อที่เราจะได้เห็นภาพใหญ่แล้วก็บริหารจัดการในประเทศได้แต่ไม่ได้ต้องขออนุญาตไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรเลยครับนำเข้าได้โดยเสรี
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับผม
เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณท่านปลัดเพียงแค่นี้นะครับเออสั้นๆฮะท่านปลัดครับมีเรื่องอะไรที่
ค่ะ
ครับผม
ท่านปลัดกังวลอยู่บ้างไหมครับตอนนี้อยากจะสื่อถึงประชาชนครับ
จริงๆก็ในในเรื่องคือกระทรวงพาณิชย์ก็จะรับผิดชอบในเรื่องของการกระจายหน้ากากอนามัยนะครับ
ครับ
อืม
ก็คือว่าภารกิจของเราเนี่ยก็คือพยายามที่จะ กระจายออกไปเพื่อให้ พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสที่จะซื้อหาแต่ ก็ต้องเรียนว่าคืออย่างที่บอกนะฮะว่ามันไม่เพียงพอกับคนทุกคนเพียงแต่ว่าเอาเฉพาะที่จำเป็นคือหมายถึงว่าในกรณีที่ท่านป่วยหรือมีอาการอะไรในลักษณะนี้นะครับก็คือเพื่อใช้ในการควบคุมโรคแต่ว่าถ้าหากว่านอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ น่าจะใช้ หน้ากากผ้าหรืออะไรได้คือคือเมื่อวานนี้ทางสาธารณสุขโฆษกกระทรวงสาธารณสุขท่านพูดออกรายการ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะฮะตอน
ค่ะ
ครับ
สิบโมงผมคิดว่าดีมากเลยผมอยากขอถ่ายทอดนิดนึงคือท่านบอกว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเองนะครับเราเปลี่ยนพฤติกรรม ของคนไทยทั้งหมดเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมจากความตื่นกลัวหรือตื่นตระหนกเนี่ยมาเป็นความตื่นรู้ตื่นรู้ในเรื่องของการปรับพฤติกรรมของเราให้เหมาะสมนะครับแล้วก็ในการป้องกันตัวคือไม่ต้องตื่นตระหนกแต่ตื่นรู้ว่าเราควรจะทำยังไง
อืม ครับ
นะครับเช่นการล้างมือบ่อยๆซึ่งจะช่วยได้มากกว่าการใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยคือท่านบอกว่ามันไม่ได้เป็นการป้องกันที่ดีที่สุดเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาใส่ไปบางทีเราไปจับหน้าจับตาบางทีกลางวันถอดออกทานข้าวแล้วใส่ใหม่อีกอย่างนี้เชื้อโรคก็จะมาอยู่ที่
อืม
ครับ
มือเรา
ค่ะ
อันนี้เป็นหมอพูดนะครับไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
ผมพูด
ครับ
นะครับเรื่องนี้ก็อยากจะถ่ายทอดแล้วก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนช่วยกัน
อ่า
ครับ
ตื่นรู้อย่างที่คุณหมอ
ค่ะได้ค่ะ
โฆษกกระทรวงสาธารณสุขได้พูดเอาไว้ครับ
ครับ
ค่ะ
อีกสักคำถามเดียวครับท่านปลัดครับ
ครับผม
ผมได้รับรายงานข่าวมาว่ามีการโยกย้ายท่านอธิบดีกรมการค้าภายในด้วยอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
ครับ ไม่มีครับไม่มีครับยืนยันได้ครับผมวันนี้วันนี้ผมก็อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับแล้วก็
ไม่มีนะฮะ อ๋อครับ
ก็เพิ่งประชุมเสร็จกันออกมาแล้วก็
อืม
ตอนนี้ก็ท่านรัฐมนตรีกับอธิบดีกรมค้าภายในก็นั่งประชุมกันอยู่ด้วย
อ๋อค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะค่ะ
เรื่องนี้ไม่ไม่มีความจริงครับ
เอ๊ะแล้วแล้วแล้วเรื่องปิดสถานบันเทิงได้คุยในที่ประชุมวันนี้ไหมคะ
ครับครับ
ก็เป็นเป็นเรื่องที่เหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ผมเล่าให้ฟังว่าท่านนายกได้พูดเป็นในภาพใหญ่
ค่ะ
อืม
รวมๆกันก็คือว่าทุกอย่างที่จะพิจารณาก็คือว่าต้องพิจารณาทุกด้านประกอบกันนะครับ
อ๋อยังยังไม่มีคำสั่งปิดนะคะ ค่ะ
ครับ
ในเรื่องของ
โอเค
เรื่องของการสาธารณสุขเรื่องของเศรษฐกิจสังคมทุกอย่างต้อง
อืม อ๋อค่ะ
ครับ
พิจารณาประกอบกันแล้วก็เอาผลประโยชน์สูงสุดของประเทศครับผม
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับท่านปลัดครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดี